อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย เชิญค่ะ คุณปัญญาคุณมายุราค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมปัญญานิรันดร์กูลครับ
ค่ะดิฉันมยุรานะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณมยุราผมนะครับ สวยเป็นพิเศษเลยนะครับ
ค้นพบตัวเองก็คราวนี้แหละค่ะ
ไม่ทราบว่าก่อนออกจากบ้านนี้ สามีได้จองวัดให้หรือยังครับ
เก้าวัดเลยค่ะ
ครับ วันนี้นะครับ รายการชิงร้อยชิงล้านชาชาชานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากทางแผนก เอ็ม อี นะครับ ให้มาทำการแสดงนอกสถานที่นะครับ คุณมยุราครับ วันนี้เรามี รายการแสดงที่น่าสนใจยังไงบ้างครับ
โหวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่มีดาราต่างชาติมาร่วมกับรายการด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เราต้องอุบไว้ก่อนครับ อุบไว้ก่อนครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่
เรามีเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
ต้องต้องต้องยกให้กับผู้เชี่ยวชาญพิเศษของเราโดยเฉพาะ
ผู้เชี่ยวชาญของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงนะครับ ขอเชิญพบกับ แก๊งสามช่าครับ
อ่าผมหม่ำครับหม่ำ
มันมันครับวันนี้ เอาว่าไงมาม
อ้าว
นานๆจะได้มาเวทีต่างแดน
โอ้โหวันนี้มาสัญจรครับ
นี่สองคนไม่เผื่อกันบ้างเลยไง
ใจเย็นๆอย่าโหน่งอย่างงานเข้า
หน่องงานเข้าบ่อยไม่เคยเห็นหน้า
อ่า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 
อ้าวอ้าว
เอาไงดี
เริ่มเริ่มเริ่ม
เออ จริงๆอะตกลงมุกงง
งงงง
อ่า เอางงอ่ะสิเอาหม่ำนำจะเอาไงดีชีวิตนี้
อื ม
ไปไหนมาไหนกันเนี่ยวันเนี้ย
ไอคนนี้จรเยอะถ้าทางจะจรจัดนี่หว่าเนี่ย
<laughs> อาจารย์จันทร์หมานะแถวบ้านอ่ะ
อ้าว แล้ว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 
เอาแล้วกัน
ไม่มีบ้านอยู่
อ่ะจริงดิ
ก็ดูที่จรจัดเนี่ย
<laughs> เอาแถวที่บ้านเนี่ย
โอ้
เอาไงดี
แล้ววันนี้จะเชิญใครมาเนี่ยมีแขกรับเชิญมาป่ะคุณเท่ง
เอา เอาเท่งก็มีแขกของเท่งมาสิ
อ่าหม่ำก็มี
เอาอยากจะนำเสนอดาราตลก
หม่ำก็มีหม่ำก็มีหม่ำก็มี
เอาก่อนอื่นจะโอ้โหเท่งก็ร้อน
โอ้
หม่ำก็ร้อนนงก็ร้อนนงร้อนใจอะไรวะ
โหแต่ง
หนุ่มก็ร้อน
นี่
แต่งตัวสุภาพหน่อยกันแต่งตัวสุภาพหน่อย
เอานี่ไม่สุภาพเหรอ
ไม่ถอดเสื้อนอกหรอ
อ่ะเดี๋ยวจัด ไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่หล่อปกติจะแต่งตัวหล่ออยู่
อืม ปกติหล่อที่ไหนอ่ะหล่อตายละ
อ๋อเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
อันนี้ อันนี้หล่อสุดแล้วนะเนี่ย ขวดเดียวพอ เอาก่อนอื่นเดี๋ยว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 
เตอร์สปอนเซอร์
เอ้
ถ้าเชิญ
เท่งอยากจะเชิญดาราของเท่งมั่งอ่ะ
เอาใครใครเชิญใครมาวันนี้
ก็มีทั้งโอ้โหดาราตลกทั่วฟ้าเมืองไทยของเท่งมีสามคน ก็เดี๋ยวจะเชิญน้องพีแล้วก็
อ๋อเด็กปั้นเด็กปั้นเวิร์กพอยต์เนี่ย
อ้าว อ้าวแน่นอนแล้วต่อต่อจากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกสองท่าน
เชิญมาเลยเชิญมาเลย หรอใคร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 
เออสายยานอีก
โอ้โห ว่างเหรอว่างเหรอ
อ่ะเดี๋ยวจะเชิญอ่างเดอะเทิงมาอีก
โอ้โห
อ๋อ
ชุมนุมดาราเลย
เอาอยากจะนำเสนอ เขาเขาแจ้งมาว่าอยากโชว์เทพ อ้าวเดี๋ยวนี้งานเข้าอ้าวมาเลยครับเรียนเชิญครับดาราตลกเพื่อท้าเมืองไทยมาเลยครับสามท่านเลยครับ
เขาเลยด้วยครับ
อ้าวมาเลยครับมาเลยครับ อันนี้น้องพี หรือน้องมา
โอ้โห
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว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  อ้าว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 
โอ้ โห โอ้โห ลีลาไม่เบาลีลา